ในช่วงเวลานี้ครับ เราไปพบกับพวกเธอได้เลย อธิตาพยัคฆ์ นี่คือทีม Miss Grand Thailand 2022 ครับ รองอันดับ 5 ท่านแรกคุณอธิตาพยัคฆ์ครับ
1 ปีผ่านไปไวแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ หนู อยากจะขอขอบคุณคุณแม่ของหนูเองนะคะ ที่ จุดประกายความฝันและผลักดันจนลูกสาวได้มายืนอยู่บนเวทีระดับประเทศ ระดับนานาชาติ ขอบคุณทีมเบื้องหลัง ที่หนูเชื่อว่าเขาต้องตั้งตารอ หนูขอบคุณมาก ๆ ที่เตรียมความพร้อมทุก ๆ อย่างผลักดันหนูทุก ๆ อย่าง ขอบคุณ GL กาลดีไซน์นะคะ ขอบคุณป้า ขอบคุณพี่ฟิล ขอบคุณน้อง ๆ ทุกคนที่บรรจงปักชุดให้หนู และทำหน้าที่ พี่เลี้ยงนางงาม จนนาทีสุดท้าย และขอบคุณชุดนี้นะคะ ที่ทุกคน ตั้งใจทำให้ชมพูจนนาทีสุดท้ายจริง ๆ เพราะชุดเพิ่งเสร็จเมื่อกี้เองค่ะ ค่ะ แล้วก็ขอบคุณครูเคียงครูแม็กนะคะ ทีม Creative Dance Studio นะคะ ทุกๆท่านเลย ที่เป็นเบื้องหลังรางวัล Best Swimming Suit ที่ชมพูได้มาทั้งประเทศไทย แล้วก็ Face of Beauty ด้วย ขอบคุณนะคะ ยังไม่จบค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ top 10 นะคะ ที่ร่วมเดินทางฝ่าฟันทุกสุขต่างๆ ด้วยกันมา ขอบคุณอิงฟ้าวราหะนะคะ ที่เป็นหัวหน้าทีมที่ดี และมันดีแบบนี้เสมอมาค่ะ ขอบคุณพี่ณวัฒน์ด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสเด็กคนนี้ได้เติบโตได้เรียนรู้ได้เป็นผู้ใหญ่ ได้มี หน้าที่การงาน ได้มี ความรักจากทุกคน รวมถึงด้อมดอกบัวด้วยค่ะ ดอกบัวสีชมพู คุณทุกคนคือครอบครัวของชมพูนะคะ ขอบคุณอ้อมกอดของทุกคนเลยค่ะ สุดท้ายนี้ชมพูอยากจะขอให้ทุกคนจดจำชื่อของชมพูในนามอาชิตาพยัคฆ์มิสแกรนด์เชียงใหม่ ชมพู I love ค่ะ
คุณมาลีทิพยาภรณ์พรหมราช
ขอบคุณค่ะ <laughs> โอเค ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆอย่างที่ทำให้เราได้มาเจอกันอยู่ด้วยกันในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณครอบครัวค่ะที่ผลักดันความฝันที่มารีอยากจะเป็นนางงามให้เป็นจริง ได้มายืนอยู่บนเวทีนี้ ขอขอบคุณบ้านออสตาค่ะ ที่ดูแลมารีอย่างดีเยี่ยม ไม่เคยขาดตกบกพร่องสักวันเลย ขอขอบคุณพื้นที่อันยิ่งใหญ่ค่ะ ที่ทำให้ชื่อเสียงของมาจามารีมันลด เวอร์นะคะ ขอขอบคุณเวที Miss Grand Thailand ค่ะ ขอขอบคุณป๊าป๊านะคะ ขอขอบคุณหม่ามีค่ะ ขอขอบคุณทีมงาน Miss Grand Thailand ทุกๆคนนะคะ มารีรักทุกคนมากๆค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่อบอุ่น เป็นบ้านที่มีความสุข เป็นบ้านที่สร้างประสบการณ์แนวใหม่ที่ไม่เคยคิดว่าทั้งชีวิตมารีจะได้มีโอกาสแบบนี้อีกไหม แล้วก็ขอขอบคุณค่ะ ด้อมพรหมราชนะคะ และด้อมทุกๆด้อมเลยของ Top 10 Miss Grand Thailand ปี 2022 นะคะ ทุกๆคนเป็นแรงผลักดันที่ทำให้พวกเราต้องบอกว่าทำให้พวกเราได้ทำงานอย่างแฮปปี้และมีความสุข พวกเรารักทุกคนมากๆนะคะ แล้วก็ ขอขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างค่ะที่ทำให้วันนี้ มีมาดามมาลีอยู่ตรงนี้นะคะ และ ไม่อยากจะเศร้าเลย ค่ะ ก็ถึงแม้นางงามของมาลีนะคะ จะสิ้นสุดลงนะคะ แต่มาดามมาลีนะคะ ก็จะยังอยู่กับ Miss Grand Thailand ต่อไปนะคะ อยากให้ทุกคนจดจำมาดามมาลีในแบบฉบับใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นจะมาเป็นมาดามเหมือนกันไม่ได้ เพราะมาดามมาลีคือมาดามสปอนเซอร์ค่ะ
คุณมาลัย มาลัยกะคา
หนูจะพยายามพูดแบบ ไม่ร้องไห้นะคะ โอเค ใจหายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าผ่าน <laughs> ขอโทษค่ะ เวลาผ่านไปรวดเร็วมากๆเลยนะคะ ก็ หนูจะมีวันนี้ไม่ได้นะคะ ก็เลย <laughs> อยากจะขอขอบคุณปะปานวัดคนแรกเลยนะคะ ที่เห็นศักยภาพของหนู แล้วก็ให้หนูมายืนอยู่ตรงนี้ได้นะคะ มีแสงแบบสอดส่องเข้ามาที่หนูแบบเยอะมากเลย ท่ามกลางผู้คนที่มากมายกำลังมองหนูอยู่นะคะ หนูอยากจะบอกว่า หนูเป็นเด็กน้อยธรรมดาที่มาจากไม่มีอะไรเลย จนมา เจอมิสแกรนด์นะคะ ขอขอบคุณปะปานวัดอีกครั้งค่ะ <laughs> ที่ให้โอกาส ขอบคุณมามีเทริซ่านะคะ ขอขอบคุณทีม Miss Grand Thailand ทีมงาน แล้วก็ผู้เบื้องหลังทุกคนเลยนะคะ ที่คอยผลักดันหนูให้มาอยู่ตรงนี้ได้ ขอขอบคุณพี่เลี้ยงนะคะ ที่สู้กันมาตลอด ขอขอบคุณช่างแต่งหน้าทำผม ห้องเสื้อทุกห้องเสื้อนะคะ ที่ทำให้หนูมีความสวย มีความมั่นใจในทุกๆงานทุกๆอีเวนท์ที่หนูไป และที่สำคัญขอขอบคุณพี่ๆ Top 10 ทุกคนนะคะ เกิดมาตลอดชีวิตของหนู 19 ปี หนูเป็นพี่สาวคนโตของบ้าน หนูไม่รู้ว่าการที่ได้รับความรักจากพี่สาวมันเป็นยังไง จนมาเจอพี่ๆ9คนนะคะ มากเลย ขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะคะ ที่คอยเคียงข้างกันมาตลอดหันหลังทีไรก็เจอกันไม่ว่าจะซ้ายขวาอยู่ที่ไหนเราก็เจอกันนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนจดจำหนูไว้นะคะ สาวน้อยมหัศจรรย์มักเน่ของพี่พี่มิสแกรนด์2022 นะคะ มาไลกาคานมิสแกรนด์ชี
คุณบิวตี้วรัญชนาระดม
สวัสดีทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ณวัฒน์มากๆเลยค่ะ ที่ให้โอกาสบิวตี้ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะคะ และอาจจะในอนาคตข้างหน้านี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ โอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต นั่นก็คือการที่เป็นรองผู้จัดการกองประกวด Miss Grand Thailand ค่ะ ขอบคุณหม่ามีเทเรซ่ามากๆเลยค่ะที่เอ็นดูเด็กคนนี้นะคะ แล้วขอขอบคุณนะคะ ทีมงาน Miss Grand ทุกคนที่ดูแลกันมาอย่างดีค่ะ สิ่งที่สำคัญเลยคือ Beauty ต้องขอขอบคุณทีมเบื้องหลังขอนแก่นทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีม PD นะคะ พี่บิ๊กพี่โก้นะคะ แล้วก็ทีมงานขอนแก่นทุกคนเลยนะคะ ขอขอบคุณช่างหน้าช่างผมที่รังสรรค์ความสวยให้ Beauty นะคะ ขอบคุณชุดสวยๆนะคะจากห้องเสื้อ GL Gala Design ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณชุดต่างๆ จากแบรนด์อื่นๆมากมายด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ พี่เลี้ยงที่ดูแลกันมาตลอด 10 ปีนะคะ อย่างพี่ยามด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ครอบครัวที่ อยู่ด้วยกันมาตลอดนะคะ Beauty จบความฝัน ที่แกรนด์สุดท้ายนี้พ่อไม่เห็นแต่ไม่เป็นไร รับรู้ได้ว่ายังไงพ่อก็ต้องสัมผัสได้ค่ะว่า Beauty เก่งมากๆเลยนะคะ ที่ยืนตรงนี้ และสุดท้ายนะคะขอขอบคุณนะคะ แฟนคลับทั้ง Beauty เองแล้วก็หลาย ๆ ด้อมด้วยนะคะ ที่เอ็นดูกันมาตลอดไปไหนก็ทักทายกัน สุดท้ายนี้ค่ะไม่ขออะไรเลยนะคะ ขอเพียงแค่ว่า ช่วยแบ่งหัวใจดวงเล็กของคุณนะคะ จดจำชื่อ Beauty ไว้นิดนึง เจอกันไปที่ไหนยิ้มให้กันเล็กน้อยก็ยังดีนะคะ อย่าลืมเลือนกันนะคะ เพราะสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนจดจำว่านี่คือ Beauty รองผู้จัดการกองประกวด Miss Grand Thailand รองอันดับ 5 Miss Grand Thailand และ Miss Grand ขอนแก่น
คุณชาล็อตออสติน
ตลอดระยะเวลา 1 ปีกว่าๆที่ผ่านมานะคะ กับการใช้นามสกุลมิสแกรนด์ บอกได้เลยค่ะว่ามันไม่ง่าย แล้วก็ทราบค่ะว่าต้องเจอกับอะไรบ้าง แต่ก็พร้อมค่ะ เพราะว่ามิสแกรนด์ให้โอกาส ชุบชีวิตเด็กคนหนึ่งให้มีคุณค่า แล้วก็มีคุณภาพมากขึ้นค่ะ ขอบคุณทีมงานบ้านเขาลังนะคะ แม่วิแม่ชายมาริมาพี่ส้มโอ ที่คอยผลักดัน แล้วก็ คอยส่งเสริมหนูตักเตือนหนู เป็นคนนำพาหนูให้เข้ามาในวงการนางงาม ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่โฟกเฟกนะคะ ช่างแต่งหน้าคู่บุญหนูค่ะ ที่คอย <laughs> รังสรรค์ลุคสวยๆ มันเป็นมากกว่าช่างแต่งหน้าแล้วค่ะ เป็นทั้งคนที่คอยอยู่ข้างๆ แล้วก็ คนที่คอยสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้มให้กับหนู ขอบคุณพี่ๆช่างแต่งหน้าทุกคนที่หนูเคยร่วมงานด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆดีไซเนอร์ ขอบคุณการเลต GL กาเลตดีไซน์ที่คอยปักชุดให้หนูในทุกๆโอกาส แล้วก็พี่ๆดีไซเนอร์ที่คอยทำชุดสวยๆออกมา ไม่ว่าจะเป็นงานไหนก็ตาม ขอบคุณ ด้อมทุกด้อมเลยนะคะ ขอบคุณด้อมทุกด้อมที่คอยสนับสนุน แล้วก็เป็นแรงผลักดันให้หนู ใช้ชีวิตต่อได้อย่างมีความสุขในทุกๆวันค่ะ ขอบคุณพี่ณวัฒน์มากๆนะคะ ที่ดึงศักยภาพของหนูในทุกๆด้านออกมาให้หลายๆคนได้เห็น ว่าชาล็อตก็ไม่ได้เป็นได้แค่นางงาม เพราะชาล็อตออสตินจะเป็นมากกว่านางงามค่ะ ขอบคุณองค์กรมิสแกรนด์นะคะ ที่อยู่กันแบบครอบครัวแล้วก็อย่าลืมกันนะคะ Charlotte Austin Miss Grand ชุมพร และรองอันดับ 5 Miss Grand Thailand
และนี่คือรองอันดับ 5 Miss Grand Thailand 2022 ทั้ง 5 ท่านครับ และต่อไปครับขอเชิญทุกท่านพบกับ Top 5 Miss Grand Thailand 2022 ขอเชิญท่านแรกครับ